สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมเหรียญทุกๆท่านนะครับ ผม Warit คนหลายเหรียญ Channel นะครับ นี่เป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้นะครับ ผมจะมาให้ดูข้อมูลของเหรียญอลูมิเนียมบอลนะครับ ซึ่งมีส่วนผสมของ เนื้อทองแดงอยู่ 92% นะครับ แล้วก็อลูมิเนียมอยู่ 6% แล้วก็นิกเกิลอยู่ที่ 2% นะครับ เพื่อนๆลักษณะเหรียญเป็นยังไง แล้วก็เหรียญแปลกเป็นยังไงพ.ศ.ไหนน่าเล่นหา มาดูกันครับ นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะตัดไปดูบนโต๊ะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เหรียญชนิด ราคา 50 สตางค์ ในรัชกาลที่ 9 นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ ปีที่ตอนนี้นักสะสมนิยมเล่นกัน แล้วก็ เป็น นี่นะครับเพื่อนๆเหรียญที่ หายาก ตอนนี้นะครับ ก็คือปีพ.ศ. 2531 นะครับ ปีพ.ศ. 2532 นะครับ เพื่อนๆ ปีพ.ศ. 2533 นะครับ นี่ครับพ.ศ. 2533 นะครับ แล้วก็ปีพ.ศ. 2535 นะครับ ซึ่งมี จุดแปลกอยู่ตรงฉัตรของ พระธาตุดอยสุเทพนะครับ ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญที่เป็นเหรียญที่ มีการเปลี่ยนแปลงหน้าเหรียญก็คือ เป็นเหรียญที่ เปลี่ยนโลหะด้วยนะครับ ก็คือนำเหล็กนะครับ มาใช้ในการผลิตเป็นเหล็กแล้วก็ เนื้อทองแดงนะครับ เพื่อนๆ ด้านหลังเป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพ นะครับ ด้านหลังเป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ส่วนด้านหน้าก็เป็นพระบรมรูป ของสมเด็จ พระปรมินทรานะครับ มหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ มหินทราธิเบศรบรม ธิบดีจักรีนฤบดินทร์นะครับ ธาราสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรนะครับ ในรัชกาลที่ 9 หรือเรียกสั้นๆในนามของพระองค์ก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนๆตัดมาดูด้านหน้า นะครับ บนโต๊ะนะครับเพื่อนๆนี่ครับปีพ.ศ. 2531 นะครับเหรียญนี้ผมให้ข้อมูลไปแล้วครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะเป็นเหรียญปั๊มเคลื่อนปั๊มแปลกนะครับ ซึ่งมีลายเส้นของพระอาทิตย์นะครับ ตรงขอบนะครับ นี่ครับเป็นชนิดราคา 50 สตางค์นะครับเหรียญต่อไปนะครับนี่ครับชนิดราคานี่ครับ 50 สตางค์ปีพ.ศ. 2531 นะครับ ซึ่งมี นี่ครับการปั๊มซ้อนของพระฉัตรนะครับ ซึ่งเห็นได้ชัดนะครับเหรียญต่อไปเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2531 เหมือนกันนะครับ ซึ่งมีนี่ครับความต่างตรง บล็อกและขอบด้านในนะครับ1 2 3 3 ขอบนะครับ เพื่อนสังเกตดูให้ชัดนะครับเหรียญต่อไปอันนี้เหรียญซึ่งผ่านการใช้งานนะครับ ซึ่ง ด้านหลังของเหรียญน่าจะมีการเลือนหายของตัวอักษรและก็ชนิดราคาและก็รูปพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆปีพ.ศ. 2532 นะครับ ซึ่งมีความหายากและเพื่อนๆหลายคนกำลังเล่นหากันนะครับนี่ครับแล้วก็เหรียญนี้มีความพิเศษคือมีเนื้อทองแดงโผล่พ้นขึ้นมานะครับนี่ครับสังเกตดูครับและมีการปั๊มซ้อนของตัวอักษรครับตรง ด้านหน้าของพ.ศ.นะครับเพื่อนๆพ.ศ.อันนี้คือปีพ.ศ. 2532 นะครับและมีการปั๊มเกินของขอบนะครับ ขอบด้านล่างใต้คำว่าสตางค์นะครับจะมีการปั๊มซ้อนขึ้นมา2ชั้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ลักษณะของเหรียญนี้นะครับนี่ครับ การปั๊มเกินของขอบนะครับ คือขอบเคลื่อนนะครับเพื่อนๆเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ สภาพของเหรียญจะไม่ออกเป็นเหรียญสีทองเหลืองนะครับ จะออกเนื้อออกสี เหรียญออกสีเงินนะครับนี่ครับเพื่อนๆไม่ออกเนื้อทองเหลืองนะครับ และมีการปั๊มไม่ติดของคำว่าสตางค์นะครับเหรียญที่นี่ครับนี่คือปีพ.ศ. 2532 ครับเหรียญต่อไปนะครับเพื่อนๆเหรียญต่อไปนะครับ นี่เป็นปีพ.ศ. 2532 เช่นเดียวกันนะครับ เหรียญนี้นะครับมีลักษณะแปลกก็คือ นี่ครับ นี่ครับขอบนะครับที่ไม่เท่ากันนะครับเหรียญต่อไปนะครับเพื่อนๆเหรียญต่อไปนะครับพ.ศ. 2532 เช่นเดียวกันนะครับชนิดของขอบไม่เท่ากันนะครับ ขอบบน2นะครับขอบ2 2ไล่ลงมานะครับ2 3นะครับ3นะครับแล้วก็ขอบเดียวนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ นี่คือความแปลกของ ปีพ.ศ. นี้นะครับ มาดูกันต่อนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ลักษณะของขอบเหรียญนะครับ ที่ผมบอกไปตะกี้นะครับ ปี 2532 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีลักษณะนี่นะครับนี่ครับ ใต้ฐานของพระธาตุดอยสุเทพนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ขอบที่ปั๊มนี่ครับปั๊มซ้อนนะครับ คือขอบ2นะครับ1 2นะครับไล่ลงมานะครับ เป็นขอบ3แล้วก็ไล่เป็น1นะครับ1แล้วก็2 2แล้วก็1นะครับนี่ครับสังเกตเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้น่าสะสมมากนะครับ เพื่อนๆใครมีลองหยิบเหรียญขึ้นมาดูตามผมเลยนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญพ.ศ. 2532 เช่นเดียวกันนะครับลักษณะของขอบไม่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ นี่ครับแล้วก็ปลายฉัตรนี่ครับหายครับ แล้วก็หายนะครับ ตรงปลายฉัตรหายนะครับ แต่จะมีเนื้อเกินตรงนี้ครับเฉียงไปตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ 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 นี่ครับผม เนี่ยครับ ส่วนด้านบนนี้ครับคือนี่ครับ เนื้อแตกลายนะครับนี่ครับนี่ครับแบบนี้นะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้เพื่อนๆมีเก็บไว้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับปี 33 นะครับ ปี 2533 นะครับ ซึ่งผมมีไม่กี่เหรียญนะครับ ที่ผมเจอก็จะมีอยู่แค่เหรียญ2เหรียญนะครับ นี่ครับคือการปั๊ม นี่ครับ อันนี้คือลักษณะปกติของเหรียญปี 33 ครับ แต่จำนวนตอนนี้คือนักสะสม ก็ กำลังมองหากันนะครับเหรียญบางเหรียญในปี33นะครับนี่ครับแล้วก็เหรียญนี้ครับที่ผมแนะนำไปนะครับดูเนื้อเหรียญนะครับแล้วก็นี่ครับเส้นตรงนี้ครับอันนี้คือเป็นเนื้อแตกลายครับตัวอักษรปั๊มไม่ติดนะครับนี่ครับ คือคำว่าสตางค์นะครับไม่ติดนะครับเพื่อนๆเหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2535นะครับ ความพิเศษของเหรียญนี้ก็คืออยู่ตรงเนื้อของเหรียญนะครับเพื่อนๆเนื้อของเหรียญนะครับนี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูนะเนื้อของเหรียญแล้วก็นี่ครับตรงฉัตรนะครับถ้าเป็นฉัตร4นี่ครับ ปั๊มเกินนะครับตรงฐาน นี่ครับใต้คำว่าประเทศไทยนะครับสังเกตดูนะครับเพื่อนๆประเทศไทยนะครับสังเกตดูนะครับ นี่นะครับนี่คือลักษณะ แปลกแล้วก็พิเศษของเหรียญชนิดนี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆถ้าเกิดดูตามไม่ทันเดี๋ยว เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในคลิปของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมตัดเข้ามาดู ความชัดเจนของเหรียญนะครับ นี่ครับเหรียญต่อไปปี2535นะครับนี่ครับลักษณะของเหรียญนะครับ2535นะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับเนื้อส่วนเกินนะครับแล้วก็ นี่ครับ ฉัตรนะครับเพื่อนๆแล้วก็นี่ครับฉัตรตรงนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูถ้าเป็นแบบนี้คือฉัตร2นะครับจะมีฉัตร4นะครับ นี่ครับอันนี้คือฉัตร2นะครับถ้าฉัตร4เนี่ยฉัตร2นะครับถ้าฉัตร4ก็คือความหนาของฉัตรจะ นูนขึ้นมานะครับก็คือเหมือนเกินขึ้นมานะครับลักษณะแบบนี้ครับอันนี้คือฉัตร2นะครับ เพื่อนๆ1 2นะครับ2นะครับ2นะครับแบบนี้คือฉัตร2ครับเดี๋ยวผมหาเหรียญฉัตร3ฉัตร4ครับขออภัยครับฉัตร4นะครับเพื่อนๆปี35นะครับฉัตร4นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับฉัตร4จะเป็นลักษณะ นับ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ความชัดของกล้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดู ผมขยายให้เพื่อนๆดูนะครับฉัตร4เป็นยังไงเนี่ยถ้าลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยครับ จะมีการทับซ้อนแบบนี้ครับสังเกตดูเหรียญในมือนะครับ ฉัตร4สังเกตยังไงนะครับ เนี่ยครับถ้านับแบบนี้ครับเคลื่อนแบบนี้ครับเห็นไหมครับ แต่เหรียญนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับ รายละเอียดของเนื้อเหรียญนะครับ เนื้อเหรียญที่มีปั๊มเกินปั๊มแตกลายนูนขึ้นมานะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ แต่นี่คือฉัตร2ครับก็คือ2 1 2นะครับ ฉัตร4เดี๋ยวเราหากันนะครับรู้สึก ผม เนี่ยครับแบบนี้ครับฉัตร2จะเห็นได้ชัดนะครับ ฉัตร4จะมีการเนี่ยครับทับเกินขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับฉัตร4เป็นยังไง นี่ครับนี่ครับนี่ครับลักษณะมันจะไม่ค่อยชัดนะครับมันจะมีนับไล่ขึ้นมาแต่ข้างบนมาครับ1 2 3นะครับด้านล่างอีกเนี่ยเป็นฉัตรสีนะครับนี่ครับเพื่อนๆความชัดเจนนะครับของฉัตรสีนะครับเห็นไหมครับ มันนี่ครับฉัตรจะหนาขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยชัดนะครับ ส่วนฉัตรที่ชัดแบบนี้ครับเพื่อนๆสังเกตครับอันนี้ฉัตรจะบางนะครับฉัตรจะบางนะครับ ฉัตรจะบางนะครับฉัตรจะบางนะครับนี่ครับเพื่อนๆสังเกตฉัตรจะบางนะครับ ฉัตรบางแล้วก็จะมีรอยยักของฉัตรนะครับแต่เนี่ยครับฉัตรจะหนาขึ้นแล้วก็มีการทับเกินมา1ครับ2นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ1 2เขาเรียกว่าฉัตรสีนะครับนี่ครับเพื่อนๆฉัตรสีนะครับต่อไปเป็นเหรียญ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ทั่วๆนะครับว่าเหรียญ นี่ครับ ต่อไปนะครับนี่ครับถ้าเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเหรียญปกติจะเป็นเหรียญ นี่ครับเศียรเล็กนะครับเศียรเล็กนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับอาจจะมีเนื้อเกินขึ้นมาก็เป็นเนื้อทองแดงที่โผล่พ้นขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับลักษณะต่อไปก็คือเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับพระเศียรใหญ่นะครับเพื่อนๆพระเศียรใหญ่นะครับซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 นะครับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวผมมาให้ข้อมูลทีหลังนะครับส่วนเหรียญนี่ครับเหรียญพิเศษอีกเหรียญหนึ่งที่ผมจะมาให้เพื่อนๆดูนะครับ คือเหรียญที่ปั๊มไม่ติดนะครับลักษณะของตัวอักษรนะครับเพื่อนๆนี่ครับอันนี้เป็นเหรียญครุฑอีกเหรียญหนึ่งที่ผม อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะครับนี่ครับลักษณะของตัวอักษรนะครับคำว่า รัชกาลที่9ปั๊มไม่ติดนะครับแล้วก็ภูมิพลอดุลยเดชนะครับนี่ครับปั๊มไม่ติดนะครับภูมิพลพลนะครับพลนะครับพลหายนะครับรอลิงกับเอาอ่างหายนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูชัดๆนี่ครับ นี่ครับภูมิพลตัวอักษรเลือนหายนะครับเนื้อแตกลายนะครับเป็นเนื้อทรายนะครับเพื่อนๆเนื้อทรายนะครับ รัชกาลที่9นะครับ9ไม่ชัดเจนนะครับลอลิงไม่ชัดนะครับสระอากอไก่นะครับเราไม่หันอากาศนะครับส่วนภูมิพลแทบจะไม่ติดเลยนะครับนี่ครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับนี่นะครับ เหรียญแบบนี้จะมีราคาเล่นหาในกลุ่มนักสะสมเหรียญนะส่วนด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับ เนื้อที่แตกของนี่ครับเนี่ย ของเหรียญนะครับ อักษรที่ปั๊มไม่ติดก็จะเป็น ไม้หันอากาศรอเรือนะครับรอเรือนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นนี่ครับการแตกลายไม่สระไอนะครับปั๊มไม่ติดนะครับ2517ปั๊มไม่ติดนะครับแล้วก็ ทอทหารนะครับปั๊มไม่ติดนะครับมีเนื้อเกินตรงนี้ครับ ตรงใต้พระครุฑผลานะครับนี่ครับนี่ครับแล้วก็ช่วงระหว่างของ บาทและพศ17นะครับนี่ครับนี่ครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับความงามของเหรียญนี้นะครับใครมีรีบเก็บเลยนะครับเดี๋ยวตัดมาตรงหน้าผมเลยนะครับเพื่อนๆ
นี่ครับเพื่อนๆตัดมาดูตรงหน้าผมเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเหรียญที่ผมแนะนำไปเพื่อนๆจำได้ไหมครับว่ามีปีพศไหนมั่งนะครับที่น่าสะสมนะครับ แล้วก็เหรียญครุฑอีกเหรียญหนึ่งที่ผมแนะนำหลังจากคลิปที่แล้วผมแนะนำเป็นเหรียญเอโรคอยที่มีการปั๊มส่วนเกินของเนื้อนะครับ ของเนื้อเหรียญนะครับนี่นะครับเพื่อนๆเนื้อเหรียญนะครับ แต่เหรียญนี้เป็นการปั๊มไม่ติดนะครับ เป็นบล็อกปั๊มไม่ติดนะครับ ของเหรียญชนิดราคา1 บาทปี 2517 นะครับ แล้วก็เหรียญ เนื้ออลูมิเนียม บรอนซ์นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ แล้วก็ข้อมูลนี่ครับเหรียญปี 2551-52 นะครับ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงหน้าเหรียญนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆมีเหรียญรัชกาลที่ 9 แบบไหนที่น่าสะสมอีก เดี๋ยวผมจะมาให้ข้อมูล ต่อไปนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาดนะครับเพื่อนๆยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ ย้ำนะครับเหรียญใน รัชกาลที่ 9 นะครับ ไม่มีการผลิตออกมาแล้วนะครับ เหรียญที่ตกค้างในมือเราตอนนี้ก็คือเป็นเหรียญ ที่ยังกรมธนารักษ์เขาเก็บไปไม่หมดนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Warit คนหลายเหรียญ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังจะย้ำ ก็คือช่องของผมไม่มีการรับซื้อหรือขาย เหรียญ หายากเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในร.9 หรือธนบัตร ที่หายากหรือธนบัตร ใน รัชกาลที่ 9 แต่อย่างใดครับ ไม่มีการซื้อขายแต่อย่างใดนะครับ ช่องให้ข้อมูลเหรียญแปลกบล็อกแตกและ ราคาที่เล่นหาในปัจจุบันเท่านั้นนะครับ ขอบคุณนะครับ